ท มานี่ลูกมา come on เร็วเร็วเร็วระวังหมานะว่าหมาอมไปเด้อเฮ้ย มาเร็วเร็ว มามาลูกมาเร็วเร็วเร็วมานี่มานี่ มา หมอนแคท มามาลูกมา มาเร็วเร็วเร็ว come on ระวังหมาเด้อระวังหมาเด้อ เฮ้ยไม่มาไม่รู้ละอ่ะข้าให้ผักไก่ เอาลูกอ่ะ ตรงมา ตรงเร็วโอ้ผักสดสด สดสดเลยลูกเอ้ย อ่ะ โอ้ยากเขามาให้ สดสดจากไร่บุญรอดเลยนะนี่โอ้ไม่ใช่ ไร่บุญมีไร่บุญมี ไม่ใช่ไร่บุญรอดโทษทีพูดผิด สดจากไร่บุญมี เอาลูกอ่ะ อ้าวเลยโอ้ สดสด สดอย่างนี้ย่าเขามีเมตตา มาให้พวกเจ้าเลยนะนี่ ถ้าย่าไม่รักเขาไม่มาให้เจ้านะเนี่ยอ่ะกินลูกกิน กินเลย กินด้วยกันกินด้วยกัน กินด้วยกันลูก แบ่งกันกินกินด้วยกัน มีมากน้อยต้องแบ่งกันนะลูกนะ ถ้าเงินใช้ทองลงมาเลยลูก ฮะ ลงมาเร็ว เดี๋ยวข้าไปให้มุมนั้นก็แล้วกัน คนละมุมกับไอ้โต้งมัน พื้นที่ตรงนี้ไอ้โต้งมันยึดครอง เดี๋ยวข้าไปให้มุมนั้นเนาะ บัดดี้ บัดดี้ เอาบัดดี้ ฮะ ลงมาจากบ้านปีชาเหรอ ไม่นอนท่านเหรอ หนาวไหมวันนี้หนาวไหม หนาวไหมลูก หนาวไหม ไม่หนาว ไม่หนาวเหรอ ไม่หนาว ไม่หนาวเหรอวันนี้ ไม่หนาว ไม่หนาวเหรอ โอ้ไม่หนาว ไม่หนาวเนาะ โอเคเดี๋ยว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 จะลนจะลน จะลนจะลนรู้อยู่รู้อยู่